นะทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มวลเลขนะครับคือหนึ่งสามห้า เก้าเก้าเจ็ดนะฮะ หนึ่งสามห้าเก้าเก้าเจ็ดนะฮะ สาธุนะ เปิดทรัพย์รับโชคครับ เปิดทรัพย์รับโชคครับ ถ้าบุญวาสนามีจริงครับ เราจะพิสูจน์กันครับ วันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ถ้า บุญที่สัมผัส กับนางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะฮะ ก็ขอให้มวลตัวเลขเหล่านี้ครับ จงไปออกที่กองฉลากนะครับ อธิษฐานจิตดีๆครับ ศรัทธาสัจจะตั้งมั่น ขอเปิดโภคทรัพย์รับเงินเทวดาครับ เอาเลยพี่หยิบมือซ้ายเลยพี่ หยิบมือซ้ายเลยพี่ สิบสองล้านเลยพี่ แล้วก็แบ่งบุญกับคนที่มานะครับมือซ้ายครับพี่
ซ้าย
กั้นใจหยิบเลยครับกั้นใจหยิบเลยครับ สาธุนะฮะ
คนอยากซองนั่งไปซอง
ใครอยากจะแบ่งปันเขามาถ่ายได้เลยครับ นะพี่แบ่งปันคือคนเขาถ้าเขาศรัทธาเขาจะมาขอถ่ายพี่เอง ยกแล้วครับถูชูไปเลยพี่ ถูชูเดินไปทางนี้เลยครับ ถือเลยครับเร็วเลยครับ อธิษฐานขอเลย ทำป้ายแล้วเดี๋ยวรอใกล้วัน
เคยเห็นพี่โจ้โชว์ให้อยู่โชว์ให้ดูอยู่
ทำเสร็จแล้ว
ป้ายแล้ว
เดี๋ยวรอของเรา เก้ากรรมนะเก้ากรรม เพื่อบอกกับเทวดาฟ้าดินทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะฮะเพื่อเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่เขานะครับ ก็ดูกันแล้วกันนะฮะว่าอภิญญาณของเทวดานางฟ้าเป็นยังไงฮะดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ สาธุสาธุสาธุขอ เทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเปิดทางทิพเนตรเปิดทางสวรรค์ เปิดดวงตาเทพเปิด โภคทรัพย์เงินเทวดานะครับให้กับผู้ที่มีศรัทธาแล้วก็มีสัจจะสาธุสาธุ โอมนวศิวะ ปากเลยพี่ แผ่เลยครับ
เห็นตัวไหนครับ
สองห้าอ๋อหาหาสองนี่เนี่ยหาสองเออเออ
สองหาคือกัน โอ
เออนี่
้
นี่นี่ตัวนี้นี่สองหา
ครับ สองหา
ตัวนั้นน่ะมันตัวตัวมองเห็นนี่มัน
เบิ่งข้างๆก่อน
อืม
แต่ว่าความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะ
แมนแมนครับแมน ตาไผมันมันไผมันมันโฉกไผโฉกมันครับ
แต่มองเห็นนี่มันเป็นเลขสามสอง
ครับ เห็นหรือบ่ยายเห็นตัวไหนบ่ หืม
มาเบิ่งมาเบิ่งสิให้เพิ่นเบิ่ง จังไดล่ะสิเห็นน้ำเนาะบ่เห็นโตบ่
หายมองหันบ่ มองเดียวกันบ่
บ่จ้ะ
เออ
บ่คนละหม่องอันคนละอัน
คือจังคือสอง สองแปดห้า
อืมยายเห็นตัวไหนก่อ
ยายเห็นตัวใดเพิ่นนะ
สอง สองแปดห้า
สองแปดห้า
มีวาระกรรมเหมือนกัน ไม่เหมือนกัน แต่ละคน อยู่คนละทิศอยู่คนละทางนะฮะ กรรมใครกรรมมันแต่วันนี้ เรามาจุดธูป นะครับเพื่ออธิษฐานขอพรเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณ พระภูมิสถานแห่งนี้นะครับ ก็ ขอให้ ศรัทธา ที่คุณผู้ชมอธิษฐานได้เนี่ยฮะ เป็นพลวัตปัจจัยขอให้เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเงินเทวดาเปิดเงินนิพพานบุญของเราของแต่ละคนมีมา ทำมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นครับอยากจะให้คุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่เนี่ยหมั่น ให้ทานหมั่นรักษาศีลหมั่นภาวนาครับ แล้วทุกอย่าง โชคลาภจะมาเองครับทำดีโดยไม่จำเป็นต้องหวังสิ่งตอบแทนครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนจะมาเองบุญรักษานะเทวดาคุ้มครอง ว่ามองเห็นเลขเลย นะมาจุดธูปจุดเทียนอธิษฐานขอพรนางฟ้าเทวดาแสนสวย
มันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ
คนเราบุญไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละคนก็อาจจะมองไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าเขาเห็นเลข แล้วนะฮะตรงนี้
เลขแปดครับ
เลขแปด นะฮะเดี๋ยวผมสลับ
นี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่
นี้ครับ
ครับ เห็นเลขแปด
ครับ
เห็นเลขเก้า
เลขเก้าอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อเห็นคนละที่กัน
เลขเก้าตรงไหนครับ
เลขเก้าอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับพี่
เห็นเลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับที่เดินทางมาจาก
คือประเด็นวันนี้นะครับปกติเขาจะไหว้ในส่วนของธูปและก็เทียนกันคนละเก้าดอกนะฮะแต่วันนี้ผม
ห้วยทับทันนะครับ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นะครับ
นึงตัวนี้
ใส่
นี่หนูเห็นตัวนี้
เห็นตัวใด
เฮ้ยสองปัญหาก็ได้คมหนึ่งตัวนั้น
สองหาจ้ะ
นั่นบ่ เห็นเลขใด
ตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็นหา
สองห้า
จ้ะ
ตัวนี้ก็ว่าสองหา
ฮะ
สองห้า
เออ ว่าสองหาคักๆ
เห็นสองหาน้ำกันวัดคนเลย โอ้ ที่เดินทางมาจากห้วยทับทันใกล้ๆก็บ่ใกล้เนาะ
ใครเกิดวันอังคารบ้างครับ
สิไกลก็บ่ไกลแต่มันหัก
แถวอ่า
มีคนเกิดวันอังคารไหมครับ
แถวไอ้ยังเกาะห้วยทับทันนี่เขาขายไก่ย่าง
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
ไก่ย่างหวยมาดันเนาะ
ครับขึ้นซื้อลือซ่าครับ
ขืนชื่อลือชาไก่ย่างใหม่มาดัน
เอาพี่
จากห้วยทับทัน จุดเป็นกำยังไงล่ะครับยังสีโศกสีมานใหญ่ๆ
อาศัยดวงคนวันอังคารนำเด้อ
<laughs> อาศัยดวง
มีคนวันอังคารเดินทางมาจากนครพนมครับ หลายๆคนมาก็ อยากให้ดูที่หลักกิโลนะครับ หลักกิโลมีเลขอะไรกันบ้างครับพี่ยอด
มี
มีเลขที่เรามองเห็นตอนนี้คือเลขเจ็ดนะ
เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ด
ไปไปบ้านไปบ้านคาราแมะระยะทางเจ็ดกิโลครับ
เจ็ดกิโลนะครับ
ตรงนี้เป็นหลักกิโลเมตรที่แปดนะครับ
ที่แปดนะครับ
แล้วไปเส้นทางสองสองหกระยะทางอีกแปดกิโลเมตรนะครับ งวดที่แล้วนะฮะวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะ
อืม
เลขที่ออกตรงกับหลักกิโลพอดิบพอดี
พอดีนะครับแปดแปด
นั่นก็คือเลขแปดแปด
แปดแปด
แปดแปด
งวดต่อไปงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
แปดแปดนะครับ
เลขจะอยู่ที่หลักกิโลอยู่นะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมไปดูกันเอาลองไปหากันดูว่าเลขที่ยังไม่ออกในหลักกิโลหรือเลขตัวเก่าจะกลับมานะครับก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับ
เลขวันที่หนึ่งนะครับกันยายนก็เป็นวันอังคารเนาะ
อ่า อ๋อหนึ่งกันยาใช่ไหมครับหนึ่งกันยา
ตรงกับวันอังคารเนาะ นะครับ
ที่เดินทางมาจาก นครพนมเนาะที่ใส่ชุดขาวใส่ชุดขาวนะครับแล้วก็ผลไม้เก่าอย่างคนนี้นะครับที่ เดินทางมาจากไกลเลยเดินทางมาจากนครพนมนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของของคุณโจเพิ่นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ถวายผลไม้เก่าอย่าง แล้วก็
ใครยังไม่ได้ธูปได้เทียนบ้างครับ
จุดธูปจุดเทียนแล้วก็เสียงทายนะครับส่วนนี้ก็เดินส่วนทางนี้นะครับก็เดินทางมาจาก
อ่าแม่ครับ นี่
อุทุมพรนะครับ
รู้ได้ยังไงเหลือคนสุดท้าย
ครับสำหรับคุณผีนะครับที่ถือ อ่าผลไม้ แล้วก็ น้ำแล้วก็ ธูปเทียนนะครับที่เดินทางมาจากสกลนครนะครับ
เลขอะไรตา ไหนลองพลิกดูพลิกพลิกเบิ้งครับตา
เออเขามาจุดเอาครับจุดเทียนจุดทางในก่อนจะไปขอเพิ่น จุดเลยครับ
อยู่ในมือน่ะในเลขยังน่ะ
จุดก่อนจุดก่อนจะเขาไปขอ
พลิกอีกเทื่อนึงบ้างครับ เลขยังน่ะ สิบหก แม่นบ่ตาสิบหกบ่
หมดเลย จุดหมดเลย เขาเรียกจุดหนึ่งกรัมเลยไม่ต้องไปนับ จุดหนึ่งกรัม ก็ทำหาไปนะ อันนี้คือจุดเทียนเนาะ พี่แหม่มจากสวิตเซอร์แลนด์เอามาเอาธูปเนี่ยครับ จุดคนละคนละ นี่เลยครับคนละนี่เลย คนละมัดเลยครับอธิ เนี่ยครับมีธูป เนี่ยธูปเทียนด้วยนะฮะ เนี่ยครับธูปเทียนครับเอามาแจกให้ฟรีๆครับไม่ต้องบูชาครับ เนี่ยฮะธูปเทียน อาจารย์ถ้าเป็นไปได้น้ำแดงพยายามงดงด ไม่ต้องเลยน้ำแดงไม่ต้องเลย ไม่ถ้าอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไปถวายน้ำแดงมันจะการเพิ่มเพิ่ม พิษ
ช่องทางใดจังมาใจนี่ครับ
ใน YouTube ครับ
เห็นใน YouTube
โอ้ใน YouTube เนาะ
ครับ
มาจากอำเภอใดเนาะ
เอ่อมาจากหวยทับท่านครับ
มาจากห้วยทับทัน อ๋อจะได้จะมาถือเส้นนี่
แต่ยังมาถามเพิ่นมา
ถามมาเรื่อย
เสียเงินให้ตำรวจจึงมาถือ
ๆเสีย <laughs> คือจะได้จะไปเสียเพิ่น เสียจักบาทเหรอ
เสียสองร้อยหมดแล้วแล่นวนอยู่สีคอพุ่น
อ๋อ ว่าบ่แม่นสิออกสองศูนย์ศูนย์ซะละบ่นี่ <laughs> มันสิออกสองศูนย์ศูนย์ซะละบ่ ถือกน้ำเพิ่นบ่ฮึจะใด
เพิ่งแต่มาครับ
เพิ่นแต่มางวดแรก
งวดแรก
อ๋อนี่แหละสิเอาโศกเอาหมานในคนงวดแรกนี่แหละ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ ขอให้มันหมานเด้อ
ขอให้ลุ้น หา ถึกนะครับขอให้ถึกหวย นะครับขอให้เห็นตัวเลขเนาะ เนาะยายเนาะ
แล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ตื่นตัน
อืม
มันก็อาจสิศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเนาะ มาจากสิว่างได้แล้วก็ ตั้งใจมาแบบ ให้เห็นนะครับ
คือน้ำตาพี่นี่ไหลเลยที่ในตอนนี้ อืมคือพี่ตั้งใจไว้ยังไงก่อนที่จะมาเนี่ยตั้งใจไว้ว่ายังไงบ้าง คือบุญสัมผัสคือยังยังไงบ้าง
ตั้งใจอยากมาเพิ่งอยากมาเห็น
ในใจอยากมาเบิ่ง อยากเห็น
ครับ
<coughs> เนาะ
จะได้โชคได้ลาภก็สร้าง ขอให้แต่ได้มาเบิงขอได้มา
ครับ ได้บ่ได้ก็สร้างครับ
อืม
วาสนาเฮา ขาดสิ มีต่อ ต่อหยังล่ะ
อืม
กับ ความคิดนะ
อืม
คิดอยากมาเห็นอยากมาพ้อ
ครับ
ครับ ก็เลยว่าเออตั้งใจ โน้นเลยล่ะครับ ว่าเออ ต้องมาให้ได้
ครับ มาไกลจากกรุงเทพเลย
อันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็เอาญาติพี่น้อง ทางบ้านมา
จากไสครับ
เอ่อ ห้วยทับทันครับศรีเกษ
อืมศรีสะเกษ
ครับผมเลย
แล้วเชื่อในส่วนของนางฟ้าเทวดาแสนสวยทั้งสามพระองค์ยังไงบ้างในความเชื่อส่วนตัวนะพี่
เชื่อส่วนตัวมันก็ ยังไงบอกไม่ถูกผมก็ไปหลายที่นะเพราะว่า ทุกที่ก็ ก็อย่างนี้แหละก็คือว่าเอออธิษฐานในใจว่าเออขอให้บุญญาบารมีของท่านคือว่าเออ ช่วยดลบันดาลให้ ลูกมีโชคลาภวาสนาครับ
ครับ
ก็
แล้ววันนี้อธิษฐานเสร็จแล้วมองเห็นอะไรบ้างที่เป็นตัวเลขเพราะหลายๆคนมานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาขอตัวเลขกับท่านแน่นอนวันนี้พี่เห็นเลขอะไรบ้างครับ
เห็นเลขแปดเลขเก้า
เห็นเลขแปดกับเลขเก้า
ครับ
เห็นตรงไหนครับ
ตรงจอมปลวก
เห็นจอมปลวกเดี๋ยวให้พี่ไปชี้นิดหนึ่งนะครับอ่ะตรงไหนครับพี่